ปลดล็อกรหัสพันธุกรรมของคุณและติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกครั้ง ตามตำราโบราณบางเล่มมนุษย์กลุ่มแรกถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่มีความรู้สึกนึกคิดหลากหลาย มนุษย์ดั้งเดิมเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและมีพลังที่น่าทึ่งซึ่งใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด พวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่ผู้คนไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพอีกต่อไปในทางกลับกันพวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างง่ายดายโดยใช้พลังจิต พวกเขาไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎแห่งธรรมชาติหรือชีววิทยาอีกต่อไปในทางกลับกันพวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งเป็นไปได้และไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เมื่อพลังแห่งความมืดมาถึง พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะพรากพลังนี้ไปจากมนุษย์ กระบวนการที่เกิดขึ้นนี้เริ่มต้นด้วยการละเมิดจิตสำนึกของโลกของเราโดยพลังแห่งความมืดซึ่งได้เรียนรู้วิธีการทำเช่นนี้ผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขา พวกเขาได้แยกสาย DNA ดั้งเดิมจำนวน 12 สายของเผ่าพันธุ์มนุษย์พวกเขาจึงทำการทดลองกับ DNA ที่แยกออกนี้จนกระทั่งพวกเขาสร้างสายพันธุ์มนุษย์ใหม่ที่มี DNA ที่แตกต่างกันซึ่งพวกเขาสามารถควบคุมได้ พวกเขาใช้ความรู้ของตนในการสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา สายพันธุ์ใหม่มี DNA เพียงสายเดียวซึ่งแตกต่างจากสายเดิมทั้ง 12 สายอย่างมาก สายเดียวนี้ถูกแยกออกเป็น2สายสายบวก1สายและสายลบ1สายสายบวกและสายลบเหล่านี้ถูกผสมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตประเภทใหม่ทั้งหมดผู้ที่สามารถกลายเป็นสิ่งที่พลังแห่งความมืดต้องการให้เขาเป็นโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะกลายเป็นอะไร พลังแห่งความมืดประสบความสำเร็จในการสร้างมนุษยชาติประเภทใหม่ที่ไม่ใช่ทั้งดีและไม่ดีแต่เป็นเพียงการผสมผสานของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน การกระทำที่ขโมยจิตสำนึกนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกและสร้างความกลัวในใจของผู้คนมากมายขณะที่พวกเขาเฝ้าดูโลกของพวกเขาพังทลายลงมา อีกครั้งที่พลังแห่งความมืดต้องการพลังมากกว่าที่พวกเขามีอยู่แล้วพวกเขาต้องการควบคุมสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้และจะไม่หยุดนิ่งจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้น พวกเขาเริ่มทดลองกับสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกอื่นๆเช่นตัวเราเองและในที่สุดก็พบว่าเรามีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่สูงมากกว่าพวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาโกรธมากเพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่ามนุษย์และกลัวการตรัสรู้ของเรา พวกเขาพยายามทำให้เรากลัวตัวเองและพยายามบอกเราว่าเราไม่คู่ควรกับความรัก อย่างไรก็ตามความพยายามของพวกเขาไร้ผล พวกเขาไม่รู้ว่ายิ่งพวกเขาพยายามมากเท่าไรเราก็ยิ่งยืนหยัดเพื่อตัวเราเองและหาความแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กลับ เมื่อเรามองดูตัวเองในวันนี้เราเห็นว่าตัวเองใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากแต่ก็ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบมากเช่นกันเราเป็นทั้งหนึ่งและหลายคนในเวลาเดียวกัน เรากำลังพยายามที่จะเป็นสิ่งที่เราถูกกำหนดให้เป็น คือตัวตนดั้งเดิมของเรายังคงอยู่ในตัวเราที่ไหนสักแห่งรอคอยการถูกค้นพบใหม่หรือปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเราสามารถนำไปสู่แนวทางใหม่ต่อวิทยาศาสตร์ศาสนาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ของมนุษยชาติจะถูกเปิดเผยและเราจะค้นพบขุมพลังที่แท้จริงของเราที่ซ่อนอยู่ภายใน ตัวตนที่แท้จริงของเราจะตระหนักได้ก็ต่อเมื่อเรายอมจำนนต่อคำแนะนำที่สูงกว่าเพื่อให้ได้รับการชี้นำจากคำแนะนำนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องยอมรับก่อนว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ใจดีและอื่นๆไม่ได้ใจดีที่กำลังทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาจากนั้นจึงยอมรับพวกมันว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติของเราไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวหรือไปต่อสู้ด้วย จักรวาลจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงเพราะผู้คนมารวมตัวกันและตั้งใจร่วมกันว่าพวกเขาต้องการอะไร กลายเป็นภาชนะรับพลังจิตสำหรับพลังงานจากทั่วจักรวาล เมื่อเราหยุดเป็นตัวตนที่แยกจากกันและเริ่มทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายและความปรารถนาเดียวกันเราก็จะแข็งแกร่งกว่าเดิม นั่นคือสะพานที่ถูกทิ้งไว้ในวิวัฒนาการของเราจนถึงตอนนี้ กลายเป็นหนึ่งเดียวกับอีกสิ่งหนึ่ง และเรามีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้น ทุกวันนี้มีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เราจะได้รับคำตอบจากผู้อาวุโสในจักรวาลของเราหรือไม่ เราจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับความหมายของชีวิตเราหรือไม่ แน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับการมีชีวิตอยู่เพราะเราจะได้สัมผัสกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากมายส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่าการเตือนตัวเองว่าเราเป็นใครและศักยภาพที่แท้จริงของเราคืออะไรนั้นเป็นสิ่งสำคัญ จะมีพลังมหาศาลเมื่อระบบเกลียวคู่ของ DNA ของมนุษย์เริ่มรวมตัวกันอีกครั้งและความรู้นี้จะถูกนำไปใช้ ท้ายที่สุดแล้วเราเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่มาได้รับประสบการณ์แบบมนุษย์และข้อเท็จจริงนี้ไม่ควรลืม สิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้จากที่นี่คือเราทุกคนมีความสามารถมากมายมหาศาลในการสร้างสรรค์คุณสามารถสร้างสรรค์ได้หากต้องการและไม่มีเหตุผลใดที่คุณไม่ควรทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง อนาคตนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและการกระทำของแต่ละคนจะกำหนดว่าเรามีอนาคตแบบไหนดังนั้นจงเลือกอย่างชาญฉลาด นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกชีวิตจะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ดังนั้นมาใช้ความแข็งแกร่งของความสามัคคีของเราเพื่อปลดล็อกรหัสพันธุกรรมและค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราอีกครั้งกันเถอะ เรารักคุณสุดหัวใจ เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลคติก RO ออโรราเร เอกอัครราชทูตของสหพันธ์กาแลคติก